วันนี้ค่ะ เราเน้นที่ทีมเราเองค่ะ เราเล่นให้สนุก เรามีแค่ไหนเราก็ใส่ให้หมด เราจะเจอใครก็แล้วแต่ แต่เราโฟกัสที่ทีมเราเอง เราจะพยายามพัฒนาศักยภาพของทีมเราให้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
วันนี้ใครได้ดูทีมไทยแข่งกับแคนาดาบ้างคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ดูนะคะ เพราะว่าแข่งในเวลาทำงาน วันนี้แอดเลยนำภาพมาฝากทุกๆคนนะคะ ให้ได้ดูกัน ไหนใครบอกว่าหลายๆคนนะคะทายว่าไทยจะชนะแคนาดา สามต่อหนึ่ง เซต สามต่อสอง เซตบ้าง แต่วันนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เพราะไทยชนะแคนาดา สามต่อศูนย์ เซตเลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะในเซตแรกไทยได้ส่งผู้เล่นตัวจริงก็คือพิมพิชยากกรำ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรี อัชราพรคงยศค่ะ แก้วกัลยากมลธาราสิริมามานากิจนะคะ และลิเบโรยุพาสนิทกลางค่ะ เซตแรกนะคะ ไทยทำคะแนนได้ดีตามมาตรฐานของไทยอยู่แล้วค่ะ คะแนนนำแคนาดาตลอดเซตเลยนะคะ เซตนี้ไม่มีช่วงที่แคนาดาจะคะแนนนำเราเลยและไทยก็เอาชนะมาด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ค่ะ ก็ต้องบอกว่าทีมแคนาดานะคะ ก็ทั้งฟอร์มการเล่นหรือว่ารูปร่างอะไรต่างๆ ก็จะเหมือนทีมสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นมือวางอันดับหนึ่งของวอลเลย์บอลหญิงเลยนะคะ โค้ชก็เลยกลัวแล้วก็ทุกคนก็ไม่ประมาทในการแข่งขันแมตช์นี้ค่ะ มือเซตนะคะ วันนี้ก็คือพรพันธ์เป็นมือเซตรองนะคะ พูดอย่างนี้ได้เลย วันนี้ก็โค้ชส่งมือเซตสิริมามานากิจลงมาตั้งแต่เซตแรกเลยนะคะ ไปจนถึงเซตที่สามและพรพรรณ เกิดปราชญ์มาช่วยในยามคับขันค่ะ เก็บตัวเก็บแรงไว้แข่งกับแมตช์ไหนหรือเปล่า มาต่อในเซตที่สองค่ะ ประเดิมเซตก็ยังเป็นสิริมามานากิจมือเซตอยู่นะคะ วันนี้ตั้งแต่เซตแรกก็อย่างที่บอกว่าแคนาดานะคะ ก็ทำคะแนนตามเราอยู่ตลอดค่ะ แต่ในช่วงท้ายเซตของเซตที่สองค่ะ แคนาดานะคะ ตีตื้นขึ้นมาแล้วค่ะ ตีตื้นจนทีมไทยอ่ะปิดเซตนี้ไม่ได้สักที โค้ชจึงได้นำพรพันธ์มือเซตนะคะ กลับลงมาเปลี่ยนกับสิริมามานากิจค่ะ ตอนนั้นก็แอบหัวใจจะวายนะคะ แต่ไทยก็ชนะมาด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ค่ะ คือทุกคนเห็นไหม คือมันแบบแทบจะแต้มต่อแต้มเลย มาต่อในเซตที่สามค่ะ เซตนี้ต้องถือว่าโหดมากนะคะเนื่องด้วยคะแนนก็ดิวกันด้วยค่ะ และมีช่วงที่เหมือนมวยด้วย มีมวยด้วย มีความแบบมหาโหดสุดโมโหค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวแอดจะนำภาพของมวยคู่ปรับนะคะมาให้ชมกันในวันพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ทุกคนทำผลงานได้ดีมากหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้มาก วันนี้ลิเบโร่นะคะ อย่างยุพาสนิทกลางก็คือทำผลงานได้ดีเลยนะคะ ทั้งขุดทั้งแบบเซตให้ทั้งตัว under ให้ที่เน้นคือขุดได้ดีมากเหนียวมาก มือเซตอย่างสิริมามานากิจก็พี่เอก็ทำผลงานได้ดีค่ะ จ่ายบอลได้ดีดีดีเลย ถือว่าเป็นก้าวแรกแห่งความสำเร็จในสนามสองที่ฟิลิปปินส์นี้เลยนะคะ ถึงแม้พวกเราจะตัวเล็กพริกขี้หนูนะคะ แต่เผ็ดแซ่บมากค่ะโค้ชนะนะคะ ยังห่วงในแมตช์นี้แล้วก็ในการแข่งขันของสนามนี้ด้วยเพราะว่าเป็นสนามที่โหดนะ แต่ว่า หลังจากที่นักกีฬาแข่งออกมาแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากทุกคนคือมองตาก็รู้ใจกันเลยอะค่ะว่าจะต้องตบจะต้องเซตยังไงจะต้องตียังไง ถือว่าโอ้โหวันนี้โอเคเลยค่ะ เห็นไหมคะทีมไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ต่อจากนี้นะคะ หลาย ๆ ทีมที่จะต้องพบเจอเราน่าจะต้องทำการบ้านแบบสูงมากสูงไปอีกอะเพราะทีมไทยไม่กลัวใครจริง ๆ ค่ะ แมตช์ต่อไปนะคะ ไทยพบกับโปแลนด์วันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ ก็คือพักวันพรุ่งนี้ หนึ่ง วัน สิบหก มิถุนาถ่ายทอดสดเวลา สิบ นาฬิกาค่ะ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ถ้าทุกคนว่างดูเลยนะคะ หลังจากที่ไทยชนะแคนาดาในแมตช์วันนี้นะคะ คะแนนจากที่ไทยอยู่อันดับที่ สิบสี่ ก็ยังอยู่อันดับที่ สิบสี่ เหมือนเดิมค่ะ แต่คะแนนเพิ่มขึ้น สิบ คะแนนเลยค่ะทุกคน สิบ คะแนนจากเดิม สองร้อยสี่ คะแนน ขึ้นมา สิบ คะแนนเป็น สองร้อยสิบสี่ คะแนนค่ะ ถือว่าเยอะมากแอดอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าไม่มีใครยืนไปบนยอดภูเขาได้โดยที่ไม่ต้องปีนป่ายขึ้นไปทีละก้าวนะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละก้าวต่อจากนี้จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางที่คุณใฝ่ฝันนั้น คือความสำเร็จแล้วค่ะ เส้นทางความสำเร็จของแต่ละคนนั้นมีความยากง่ายต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าความสำเร็จที่แต่ละคนตั้งไว้นั้น เป็นความสำเร็จขนาดใหญ่หรือขนาดเล็ก แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ คุณก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วค่ะ ถ้าคุณมีความตั้งใจจริงในการที่จะทำความสำเร็จให้เป็นจริงขึ้นมา ทุกอย่างก็จะสำเร็จเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยชุดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สนาม สอง ฟิลิปปินส์นี้ด้วยนะคะ